Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
คุณต้องการแซนด์วิชหรือเครื่องดื่มดีคะ น้ำส้มค่ะ
Wow.
คุณชอบไหมคะ ชอบค่ะ ขอบคุณคะ คุณต้องการแซนด์วิชไหมคะ เงินค่ะ อะไรนะคะ ถ้าไม่ส่งเงินมาให้ฉันแกโดนยิงแน่ๆ แย่แล้วทำยังไงดี โทรหาตำรวจเร็ว คุณตำรวจคะมาจับคนปล้นเงินในร้าน Subway หน่อยค่ะ ถ้าไม่ส่งเงินทั้งหมดมาตอนนี้ฉันจะยิงแกจริงๆแล้วนะ คุณถูกจับแล้วเจ้าหัวขโมย อะไรนะ ข้อหาปล้นเงินในร้าน Subway คุณมีความผิดมากกว่านี้คุณต้องเข้าคุก ไม่
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด